อ่ะ ครับผมสวัสดีครับ ก็อันนี้ก็เป็น Suzuki RG Glamour นะครับผมปี สามสิบหก นะครับผมก็ เพิ่งได้เข้ามาเป็นคันที่สองนะครับ หรือเป็นคันแรกของปีนี้นะครับผมปีที่แล้วได้มาคันหนึ่งนะครับแต่สภาพไม่ค่อยสมบูรณ์เนาะอ่าปีนี้ได้คันนี้มาถือว่า โดยรวมภายนอกก็คือเกือบสมบูรณ์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เอาเป็นว่าประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันชิ้นส่วนบางอย่างมันยังหายไปมันยังไม่ครบนะครับผมแล้วก็อันนี้เจ้าของทำเล่มจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วจอดไว้หนึ่งปีนะครับผมผมแค่ลองน้ำมันใส่คาบูผมยังไม่ได้ล้าง นะครับผมคาบูยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้บิ้วอะไรเลย ก็เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่อง แต่รถมันเดินเบาไม่อยู่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะได้ล้างนะฮะ เนี่ย ก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยวผมพาดูรอบๆนะสำหรับเจ้า RG Glamour คันนี้นะครับนี่นะครับ ให้ดูความเดิมของรถนะครับผม เนี่ยคาบูเป็นคาบูแกมมานะครับอ่านี่ใครไม่เคยเห็นคาบูแกมมาไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่าเนาะก็แฟริ่งมันปิดอยู่ เนี่ย ระบบเลื่อนไม้นะครับ เลื่อนไม้ค่อนข้างสวยนะครับผมเนี่ยแบตเตอรี่มีนะครับไฟเฟยสถานะขึ้น ระบบไฟเลี้ยวติดนะครับ เนี่ย ก็ติดครบนะครับ เออ สวยครับรถค่อนข้างสมบูรณ์ครับก็ขาดแผ่นปิดตรงช่วงนี้นะครับ เนี่ยของแกรมมาไม่มี แล้วก็ บางโซ่แค่นั้นเองครับที่เหลือก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์ครบ นะ เนี่ยบางโซ่ไม่มี นะก็เดี๋ยว อีกสัก สองสามวันหรือพรุ่งนี้ก็อาจจะได้ขี่ได้แล้วครับก็เดี๋ยวขออนุญาตล้างคาบูวันพรุ่งนี้ก่อนนะฮะคาบูดูสภาพมีแต่เศษฝุ่นเศษผงนะครับผม ผมแค่ลองเติมน้ำมันใส่เข้าไป อ่า ก็ยินดีกับ ลูกค้าที่ได้ไปนะครับก็ได้ความสมบูรณ์รถหายากนะครับก็มีน้อย มีน้อย ก็ประมาณนี้แล้วกันก็คันนี้ก็ภาษีหกเจ็ดครบโอนเจ้าของขายเองนะครับกว่าจะตื้อเท่าแก่ได้นะครับ เนาะเท่าแก่แกก็จะไม่ยอมขายเหมือนกันเขาก็อยากจะเก็บเนาะยังดีตื้อได้ก็ขอบคุณมากครับที่แบ่งปันมาให้นะครับผมอย่างน้อยผมไม่ได้สะสมไว้ ผมก็ได้สัมผัส ก็เดี๋ยวผมดูแลให้นะครับ สำหรับลูกค้าเจ้าประจำท่านนี้นะครับ ก็ซื้อรถผมไว้หลายคันแล้วเนาะผมก็จะดูแลไว้ให้ ก็เดี๋ยวขออนุญาตลองขี่นะครับ ผมก็ขอขี่หน่อย กินน้ำมันแค่ไหนก็จะขี่นะครับผมโอเค เดี๋ยวไว้ลงคลิปรอบหน้าแล้วกันสำหรับ อารมณ์การขี่ เดี๋ยวขอทำการ set up คาบูใหม่หน่อยโอเคครับ ขอบคุณครับ